ปีนี้กรมบัญชีกลางและก็สตง.และก็ท่านผู้การได้เรียนแจ้งหลายครั้งของการซื้อที่ต่ำกว่า 100,000 บาทที่ยังมีประเด็นค่อนข้างเยอะเราใช้คำว่าของส่วนกลางที่ไม่ค่อยทำการไฟฟ้าหน้างานเขาทำเนาะงั้นผมขอคลิกเข้าไปในระบบเนาะ ระบบตัวเนี้ย ทางผมเป็นประธานเนี่ยก็ได้พัฒนาร่วมกับทางกจต.การจัดซื้อภายในประเทศ แล้วก็ทางกพล.นะครับว่า เพื่อลดภารกิจของทั่วประเทศเลยที่ต้องมาทำประวัติการจัดซื้อจ้างเนี่ยผ่านระบบ แมนนวล หน้างานเดือนๆก็ต้องมาวุ่นวายกับการทำพวกเนี้ยเราเลยสร้างระบบ IT ตัวนี้ไว้ในระบบประกาศที่ออนไลน์ผ่านเว็บ ตอนนี้สามารถทำ Google ใครมี Google ก็ดูได้เลยนะครับเลือกเมนูตรงจัดการข้อมูล อันนี้คือรหัสอันนี้เดี๋ยวผมค่อยๆเปลี่ยนโลโก้นะผมยังไม่ได้เปลี่ยนโลโก้ รหัสคือรหัสเข้าคอมคนนี้ที่เข้าคือคนที่มีหน้าที่ดูแลในการจัดซื้อนี่ผมใช้ ของบูม นะครับทีนี้ผมต้องขอดูข้อมูลมีงานจ้างเกิดขึ้นหนึ่งงานที่หน่วยงานภาค 4นะครับมีงานจ้างก่อนเนาะหนึ่งงานที่เกิดขึ้นเช่นจ้างตอนนี้ซื้ออะไรก็แล้วแต่เอาวงเงินสัก 3,000 นะครับผมก็เนี่ยเข้าไปตรงนี้ ฝากทุกกองนะครับแล้วก็ที่อยู่ฟังผมอยู่ด้วยนะครับรหัสกฟภ.ตรงนี้นะครับ คือรหัส Z นะครับ Z คือรหัสของศูนย์ต้นทุนของส่วนกลางถ้าเป็นของการไฟฟ้าเขตก็จะไล่จากเชียงใหม่จะขึ้นด้วย A B C แล้วก็ไล่ทางเหนือมา D E F G H แล้วของภาคใต้แล้วก็ J K L นะครับถึงต่อ3เลยของส่วนกลางจะเป็นรหัส Z ทุกคนต้องใส่รหัส Z นะถ้าไม่ใส่ ระบบไม่ได้ ระบบมันจะไม่ให้ทำต่อไป เพราะว่าพอเขาป้อนรหัส Z เรียกด้วย Z จะมาทั้งหมดที่ส่วนกลาง นะครับต้องย้ำนะห้ามพี่ๆลืมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาต่อว่า Z อีก3ตัวหลัง เดี๋ยวจะใส่ให้ครับ Z001 จะขึ้นด้วยกองว่าการกำลังทำอยู่นะครับแต่ตอนนี้มันจะได้ดึงเป็นกองได้อีกอันนี้ดูในภาพรวม นะครับงั้นรายละเอียดในการจัดซื้อเช่นซื้ออะไรก็แล้วแต่ซื้อหมึกพิมพ์ นะจะซื้อหมึกพิมพ์อะไรก็ว่าไปนะวงเงินงบประมาณตรงนี้นะครับทุกคนต้องใส่วงเงินงบประมาณไม่ใส่ไม่ได้ งบประมาณหมายถึงงบในการจัดซื้อครั้งนี้ แต่ถ้าเป็นงบลงทุนเร่งด่วนมันจะมีงบประมาณที่อาจจะมากกว่า ราคากลาง และอาจจะมากกว่าราคาที่ซื้อได้ก็เป็นได้ นะครับแต่ถ้าเป็นงบทำการงบประมาณตรงนี้จะเท่ากันทั้ง3ช่องนั่นคือเท่ากับวงเงินที่ซื้อได้ถูกไหมเท่ากับราคากลางแล้วก็วงเงินที่ซื้อได้จะราคาอาจจะวงเงินเนี้ย3ช่องนี้เท่ากัน ที่ทั้ง2กองตอนนี้ซื้อเป็นแบบนี้ไหมครับผมถามก่อน ออยไปไหมเวลาจะซื้ออยู่เป็นเนาะของกจทเนาะของกบวครับ3ช่องนี้เท่ากันไหมครับ
เท่าค่ะ
ถ้าเป็นของการไฟฟ้าเขตกรณีงานจ้างเหมาขยายเขตปรับปรุงเขาจะไม่เท่ากันเพราะเช่นเขาจะมีวงเงินงบประมาณอยู่ที่จะสอบราคาด้วย นะครับจะไม่เท่ากันเช่นราคา งานจ้างเนี่ย 700,000นะครับประมูล3เจ้าแข่งกันงั้นตัวเงินที่ได้เนี่ยอาจจะต่ำกว่า 700,000 แต่ไม่เกินอันนี้แล้วแต่กรณีนะแต่ถ้าเป็นงบทำการอย่างของพวกเราเนี่ยมันเป็นการซื้อแบบเจาะจงระบบมันถูกฟิกเลย ไม่สามารถเลือกวิธีอื่นได้ นอกจากวิธีเฉพาะเจาะจง เนาะเนี่ยระบบมันเลยไม่ให้กรอกอะไรเลยมันฟิกให้เลยโอนลากมานะลากลงมาตรงนี้สำคัญสุดเนาะ ถูกบังคับว่า กองไหนการไฟฟ้าไหนทั่วประเทศ ถ้าซื้อต้องลงเลขนี้ถ้าไม่ลงไม่ได้ผิดระเบียบเพราะว่าเลขนี้จะถูกส่งต่อไปยังกรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบว่าซื้อจ้างจริงไหมกับรายนี้เพราะบางคนเนี่ยเอาชื่อของบุคคลอื่นอ้างอิง มาใส่เลยเขาไม่รู้บัตรประชาชนอ่ะพอสปก.เขาตรวจสอบปุ๊บเขาจะรู้เลยเลขนี้คือเลข13หลัก อุ้ยบริษัทนายกเนี่ยมีรายได้ปีเป็นล้านเลยโอ้ยคุณต้องเสียภาษีอีกประเภทแล้วคุณต้องจดแวตแล้ว งั้นใครกองไหนก็แล้วแต่ไฟฟ้าไหนก็แล้วแต่ที่วันนี้มีฟังอยู่ด้วย ท่านไม่สามารถไปยกเมฆเอาเลขใครมาใส่ ได้เลย นี่คือระบบตรวจสอบที่สำคัญที่สุดที่ห้ามเอาเลขคนอื่นไป แล้วบางทีเป็นเลขของพนักงานแล้วบางคนเอาไปให้เต็มกลายเป็น อยู่ไฟฟ้าขายของทำซ้ำซ้อนกับความขัดแย้งจะมีประเด็นมากงั้นตรงนี้ห้ามหลุดตอนนี้ของสายงานเราสองกอง สองกองอันนี้ มีใครมีเดิมไม่มีเลขมีไหมพอออยโอเคครบไหม
1 2 3แล้วก็1รายการค่ะ
โอเค เพราะตอนนี้พอจะไปซื้อของที่ไม่มีเลขคือไปซื้อของโชห่วยซื้อถ่านเงี้ย ไอ้เจ้าของอาแปะแกไม่ยอมให้ <laughs> เลขบัตรประชาชนแกแกบอกโอ้ยซื้อแค่ ถ่านแค่56 บาทอ่ะมันไม่เอาเราก็เลยซื้อไม่ได้ไปด้วยต้องไปซื้อเซเว่นบิ๊กซีโลตัสอย่างเงี้ยงั้นก็ต้องมันก็เลยบังคับไอ้โชห่วยก็ลำบากกับเราเหมือนกันนะครับโอเคเหตุผลต่อไปนะครับเมนูนี้สำคัญมากเหตุผลมีอยู่4เหตุผล ชอบใส่ผิด เหตุผลแรกถ้าเป็นเลขหนึ่งนั่นคือการซื้อตาม การจ้างที่ต่ำกว่าแสนเป็นแค่เป็นเลขหนึ่ง ถ้าเป็นเลขสองคือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องซื้อไปก่อน เช่นไม่ใช่ซื้อก่อนจะไปซื้อกระโหลกกระดาษนี่ไม่ใช่ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเนาะ ก็จะเป็นเฉพาะเรื่องที่เช่นน้ำท่วมไฟไหม้เกิดไวรัสต้องซื้อสำรองเงินไปก่อน แล้วมาเบิกกับกฟภ.ทีหลัง จะต้องระบุเลข2 แล้วก็เลข3เป็นไปตามว119ว119หมายถึงเป็นการซื้อ ตามตารางที่ 1เพราะว่าปีนี้
ไม่มี ไอโฟนไม่จะไม่มีเลย
ระเบียบตัวนี้เพิ่มเติมมาถึงเรื่องการเงินรับรอง เนี่ยตอนนี้ของฝ่ายของท่านรองเองก็ต้องลง
ไม่มีเลย
ตรงนี้เหมือนกันก็ถูกบังคับขึ้น EGP นะครับ โอเคเนาะแล้วก็การจ้างอื่นๆถ้าไม่มี3เคสก็เป็นตัวอื่นเนาะ ทีนี้ข้อตกลงช่องต่อไปนะ เหตุผลตรงนี้ห้ามหลุด เห็นว่าจะมีเหตุผลอยู่2อย่าง1เหตุผลขึ้น EGP อันนี้คือเหตุผลตามการซื้อการจ้างตามพรบการซื้อจ้างปี 60 ซึ่งต้องเป็นเหตุผลตามจริง เช่นถ้าซื้อรายเดียว ก็จะไม่ระบุว่าเป็นราคาต่ำสุดอันนี้คือฝากทั้งสองกองนะถ้าซื้อรายเดียวจะไม่มีคำว่าต่ำสุดเพราะมันจะไปต่ำสุดกับใครเพราะมันไม่มีคู่เทียบไม่มีคู่แข่งก็จะเป็นราคาเหมาะสมต่ำกว่าราคากลางคุณภาพคุณก็ว่าไป นะย้ำเนาะนะครับส่วนใหญ่จะใส่คำว่าราคาต่ำสุด ก็พอไปดูอ้าวเสนอรายเดียวเป็นการเจาะจงอ่ะเฉพาะเจาะจงอ่ะ ย้ำนะครับการจ้างอ่ะคำว่าเจาะจงกับเฉพาะเจาะจง แตกต่างกัน ถ้าเจาะจงจะมีตามการซื้อจ้างที่เป็นธุรกิจเสริมเท่านั้นจะไม่มีคำว่าเฉพาะ แต่ถ้าเป็นการซื้อจ้างปี 60 จะมีคำว่าเฉพาะงั้นเดี๋ยวคนจะสับสนว่าเอ๊ะมีการจ้างแบบเจาะจงด้วยเจาะจงวงเงินก็ 500,000 เหมือนกันนะครับแต่เงื่อนไขต่างกันอันนี้ใช้ของเราตอนนี้ใช้เฉพาะงานสายสื่อสารอย่างเดียวตอนนี้ที่ใช้อยู่ โอเค แต่ข้อตกลงตัวนี้ก็เป็น PO เป็นขึ้นในเลข3ก็ได้ หรือตอนนี้ที่ทางกองลงอยู่คือเป็นเลขด็อก20หรือเป็นฝั่งขาจ่าย25ถามทางกววก่อน กับทางพี่หน้าห้องท่านรองไอ้ท่านห้องหน้าห้องฝ่าย เลขตัวนี้อ้างเป็นเลขอะไรครับ
20
20เป็นฝั่งขาตั้งนะโอเคก็จบเลยนะครับขาตั้งนี่นะครับในใบสำคัญจ่ายนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นเลขที่เกิดมีการเรียกรับเกิดมีประเด็นสามารถอ้างเลข20ไปค้นหาของเดิมได้เลยแต่ย้ำว่าไม่ให้ใช้เป็นอนุมัติ เช่นบางพบว่าบางกองจะใช้ว่าเป็นอนุมัติอกบว15มกราคม63โอ้โหอกบว15มกราคม63นี่บานเบิกไปหมดมันสืบกลับทางระบบแซฟไม่ได้ ของหน้างานจะเป็นอนุมัติผจกรวใส่แบบเนี้ยถ้ากรรมการตรวจจะมาที่ว่าตรวจหน้างานอันนี้เราจะไม่ให้เลย เพราะมีประเด็นเรียกกลับยากมากดูไม่ได้เลยถ้าแซฟรหัสแบบนี้จบหมดเลยดึงไปดึงตั้งฝั่งขาจ่าย25 20ดูได้หมดเลยนะแล้วก็ดูในตัว AB5 AKFB1 ได้หมดเลย วันที่อนุมัติก็ตามจริงที่ POPR ระบุ งั้นวันนี้จะไปตรงกับวันไหนครับ จะต้องไปตรงกับในวันที่ขึ้นทะเบียนคู่ค้า นึกออกไหมเมื่อกี้ทะเบียนคู่ค้ามีช่องหนึ่งให้เราเติมวันที่ทำธุรกรรมทางการค้ากับเรา แต่ตอนที่มาแค่มาเสนอราคาเนี่ย
ถามว่ามันมีแอป
ยังไม่ต้องลงนะครับเพราะยังไม่รู้ว่าเขาจะได้เราจะจ้างเขาหรือเปล่า งั้นวันเลขตรงนี้ วันนี้จะไปตรงกับวันที่เริ่มต้นในการจ้างในทะเบียนคู่ค้าข้อที่1เมื่อกี้ ย้ำอีกทีนะ พอดีอัดคลิปด้วยวันตรงนี้ต้องตรง กับวันที่ขึ้นทะเบียนคู่ค้าในมิติที่1จะมีช่องให้เติม เห็นไหมมันจะมีความเชื่อมโยงกันสองระบบเนี่ย หลุดไม่ได้ถ้าระบบนู้นหลุดเราตรวจสอบจากระบบนี้ได้เลยว่าอ๋อข้างบนลงไม่ครบ นะอันนี้ถ้าวันนี้มีกรรมการตรวจประเมินอยู่ด้วยอ่ะโอเคบูมแล้วหลักฐานสำคัญเลยต้องแนบ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ทุกอย่างวงคอมมาเนี่ยหมายถึงว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นใบรายงานขอซื้อขอจ้างที่มีการตรวจรับแล้ว มีการแล้วก็เอามาจ่ายเงินก็ได้ใบเสร็จก็ได้ แนบขึ้นไปจะต้องแนบขึ้นไปเป็นไฟล์ PDF ไม่เกิน10 เมก นี่ถือว่า1ครั้งในการซื้อต้องทำแบบนี้ พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บท่านก็บันทึกข้อมูล ดูนะพอบันทึกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะฉีกออกเป็น4เรื่องเลยส่วนหนึ่งไปขึ้น EGP รายไตรมาสอีกส่วนหนึ่งเข้ามาศูนย์พรบอีกส่วนหนึ่งไปประกาศผลอีกส่วนหนึ่งเอามาขึ้นรายไตรมาสอันนี้คือต้นน้ำนะเดิมต้องทำทั้ง4อย่างเลยแต่ระบบที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยคุณผ่านระบบนี้ระบบเดียวเดี๋ยวดูต่อไปนะครับว่ามันจะไปต่ออะไรบ้างระบบแรก เมื่อท่านสร้างประวัตินี้เสร็จ ระบบจะขึ้นไป ประกาศ ผลรายไตรมาสนั่นก็คือขึ้นศูนย์พรบที่ภาครัฐกำหนดให้กฟภ.ต้องประกาศผลในศูนย์พรบมาตรา9วงเล็บ8ลองคลิกไปดูนะครับ โอเคก็เข้าไปเลือกดูผลเนาะเพื่อจะแปลงมาเป็นไฟล์สคล1ตัวนี้ก็เมื่อกี้ป้อนอะไรไปล่ะท่านก็ค้นหาระบบปีนี้ผมพัฒนาให้ใหม่แล้วสามารถ ใส่ได้หลายอย่าง รหัสประจำตัวก็ได้ครับรหัสการไฟฟ้าก็ได้ครับรหัสย่อของหน่วยงานก็ได้ครับอันนี้ผมขอเลือกเป็นรหัส ประจำตัวถ้างั้นคนที่ลงตรงนี้ ของทั้งสองกองอ่ะ หรือหน้าห้องด้วยหน้าห้องท่านรองด้วยแล้วก็ห้องท่านฝ่ายด้วยเนี่ย สามารถป้อนรหัสประจำตัวระบบมันผลจะออกให้เลย ตัวอย่างขอรหัสของพี่นิด พี่หญิงพี่หญิงดูนะครับออกรายงานนะครับ ออกที่พี่หญิงออกมาเรียบร้อยแล้วถูกไหมโอ้เยี่ยมเลยพี่หญิงลงไว้ค่อนข้างละเอียด แต่ตอนนี้ของพี่หญิงยังขาดอะไรถ้าลงตามนี้ไม่มีเหตุผลโดยสรุป คือตอนนี้ กลายเป็นว่าเหมือนพี่หญิงก็ต้องไปซ่อมให้ คือไม่ได้โทษพี่หญิงผิดพลาดนะเพราะระบบมันโกไลฟ์1 เมษาพี่หญิงทำไปก่อนระบบนิดนึง ก็เลยไม่มีเหตุผลในการซื้ออันนี้ต้องไปทำ เนาะ โอเค นะครับทีนี้พอเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ไปซ่อมเยอะเหมือนกันนะ อ๋อข้างบนประมาณสัก10 งานได้นะพี่หญิงนะ โอเคล่ามาอีกครับ มีทั้ง ฝ่าย หน้าห้องทั้งฝ่ายซื้อของ30 รายการนะในรอบ4 เดือนโอเคก็สมเหตุสมผลเนาะตามจริงอ่ะ โอเคครับเนี่ยค่ารับรองอะไรก็จะถูกค่ารับรองของท่านฝ่ายเองก็ถูกลงระบบตรงนี้เช่นกัน นะครับโอเคขอกลับไปดูซิเมื่อระบบทำให้แบบนี้เมื่อกี้จากสร้างข้อมูลปุ๊บเราสามารถออกรายงานมาเป็นสคล.1ได้เลยเอาแล้วก็เนี่ยบูมสาธิตการออกเนาะ อันนี้ห้ามหลุดนะทุกการไฟฟ้าดูทุกกองดูตามนะออกมาเรียบร้อยแล้วครับระบบทำให้เรียบร้อยแล้ว
เออ น่าจะเป็นของมันแล้วล่ะ
ปรากฏว่า
เนี่ยไม่มีแล้ว
อืม
ฝั่งช่องไหนต้องมาซ่อมครับ
ความผิดของโปรแกรมมันแล้วเนี่ย
ช่อง H
เนี่ยพี่
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังลงไม่ครบด้วยระบบมันเพิ่งโกไลฟ์
วัดยังมี
เมื่อ1 เมษายน
ยกมือของฉัน
พี่หญิงก็ต้องไปซ่อมให้หน่อยนะครับ
อ่าเอามา
ดูนะครับตอนนี้ผม export ออกมาเป็นรายไตรมาส
พี่หญิงไปซ่อม
ใช่ ระบบจะออกให้เลยนะครับเดิมจะไม่มีเหตุผลอยู่ ปีนี้เหตุผลมา ครบครันนะครับแล้วก็ลากมาข้างล่างครับ เดี๋ยวให้บูมสาธิตการรวมตัวเลขก็แค่เป็น sigma summation ก็ออกแล้ว เดิมรวมไม่ได้เพราะมันเป็นตัวเลขปนกับตัวหนังสือ ปีนี้ปุ๊บ รู้แล้ววงเงิน2.3 ล้าน เนี่ยสามารถนำไปขึ้น EGP รายไตรมาสได้เลย ตัวเลขรวมให้เสร็จเลยหรือท่านเอาไปเปรียบเทียบกับ SAP กับสคล ใน 6.2 6.1 ได้เลยเนี่ยครบแล้วอันนี้คือระบบที่สร้างขึ้นมา อันนี้คือระเบียบเนาะขอดูระเบียบนิดนึงวันนั้นก็หลายสายงานบอกว่าไม่เคยเห็นระเบียบของกฟภ.เลย ว่ากฟภ.เนี่ยให้ทำแบบนี้เหรออะไรเงี้ยนี่อันนี้คือมาจากกรมบัญชีกลางนะด่วนที่สุด แนวปฏิบัติว่าเราจะต้องขึ้น ในการจัดซื้อเนี่ยมันมีบัญชีอยู่2รายการหลักคือบัญชีตารางหนึ่ง นะครับตารางหนึ่งขึ้นไปดูตารางหนึ่งนี่นะครับอันนี้คือตารางหนึ่งมีอยู่15รายการ รายการที่เพิ่มเติมในย้ำมาที่ต้องให้ขึ้นคือค่ารับรองอันนี้คือค่ารับรองของผู้บริหาร ขึ้นไปของผู้จัดการต่างๆเนี่ยต้องถูกนำขึ้นภายใต้บัญชีนี้ด้วย นะครับนี่15รายการนะครับแล้วก็ใน15รายการเนี่ยสามารถซื้อไปล่วงหน้าก่อนได้ไม่เกิน ไม่เกิน 10,000 บาทอันนี้ก็สามารถขอความเห็นชอบใน5วันถัดไปได้ ในตารางหนึ่ง นะครับคือพูดง่ายๆว่ามีความเร่งด่วนซื้อไปก่อนได้เลยแล้วค่อยมาเบิกนะครับแต่วงเงินต้องไม่เกิน 10,000 บาท ใน15รายการนี้เนาะเท่านั้น นะครับที่จ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนเช่นพานพุ่มพระราชพิธีพวงมาลัยต่างๆเขาจะระบุไว้ใน15รายการนี้ นะครับก็จะรวมถึงเช่นเนี่ย ไปซื้อไม่เกี่ยวกับเงินสำรองเร่งด่วนเนาะไม่เกี่ยวกับเงินรับเงินเรียกเงินอะไร ที่เราเบิกเงินมาสำรองไว้ที่กองอ่ะ นะครับเงินสำรองจ่ายเนาะ นะครับส่วนบัญชีที่2ตาราง2อันนี้สำคัญนะสายงานต้องดูนะ ตาราง2เนี้ยไม่นับเป็นพรบการจัดซื้อ แต่เราบางทีก็ไม่เข้าใจเอามาลงในการจัดซื้อด้วยไม่ใช่การเราจัดซื้อปี 60 เช่น ค่าอาหารว่างเครื่องดื่ม นะครับต่างๆพวกนี้ไม่นับเป็นพรบการจัดซื้อ นั้นจะเห็นว่าตอนอนุมัติของกบค.ออกมาเนี่ยเขาจะบอกเลย ว่าอันนี้ไม่นับเป็นไม่ต้องใช้พรบการจัดซื้อ เช่นค่าวิทยากรค่าอะไรที่สามารถเอาไปจ่ายได้เลยงั้นมีอยู่15รายการลากมา15รายการเหมือนกัน นะค่ารักษาพยาบาลค่าไฟน้ำค่าไฟฟ้าไม่ต้องมาลงสคล.1เพื่อลดภาระของการไฟฟ้าหน้างานตอนนี้ค่าจ้างก็ลงเต็มไปหมดเลย
ค่าบริการรักษาการค่าบริการ
ใช่ใช่
ค่าบริการ
ระเบียบตรงนี้จะต้องก็เวียนย้ำไปหลายรอบแล้วแต่พวกเราบางทีก็ไม่ดูกัน นะครับ โอเคนะครับ ค่าเครื่องดื่มอาหารว่างย้ำเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องเฉพาะ โอเคครับ ต่อไปครับ อันนี้คือแบบฟอร์มเนาะอันนี้คือราชกิจจา นะครับต้องเป็นไปตามนี้โอเคครับ
ดูการขึ้นรายไตรมาสครับ อันนี้แหละ สิ่งที่ท่านไม่ใส่เลข EGP ระบบจะไม่ผ่านให้เนี่ยเลขที่โครงการนั่นแสดงว่า ท่านจะจัดซื้อถูกต้องตามระเบียบได้ท่านต้องขึ้นกรมบัญชีต้องไปขึ้นกรมบัญชีกลางแล้วเท่านั้น เดิมไม่มีช่องนี้แล้วหลุดเต็มเลยปีแล้วคิดว่าขึ้นของกฟผ.แล้วไม่ขึ้นกรมบัญชีกลางปีนี้ผมล็อกเลยถ้าท่านไม่กรอกตัวเลขนี้ท่านทำอะไรต่อไม่ได้ ท่านต้องใส่เลขนี้เลขนี้มาจากไหน เลขนี้มาจาก บูมเปิดไประบบที่6ในลิงก์นะครับนี่คือขวามือนะครับ เป็นระบบที่นำขึ้นกรมบัญชีกลาง นะครับลิงก์เข้าไปค้นหาขั้นสูงแล้วท่านก็ไล่เรียงไปตามขั้นตอนที่กำหนดน่าจะเห็นจะปรากฏไหมครับบูมซูมใหญ่ๆอีกนิดนึงจะเห็นเลขที่โครงการอ่ะ สูงขึ้นด้วย6ท่านเอาเลข620อะไรต่างๆเนี่ยไปเติม ตรงขึ้นรายไตรมาสของกฟผ.ระบบนี้จะเชื่อมโยงเนี่ยครับเลขนี้เห็นไหมครับเลขนี้กรมบัญชีกลางจะเจนตัวเลขนี้ออกมาให้เรา เดิมไม่มีแบบนี้ แล้วก็ทำให้เกิดประเด็นของความ ไม่ถูกต้อง ถูกสตพเองสตงทักท้วงกันวุ่นวาย งั้นปีนี้จะถูกจัดการให้หมดแล้ว ท่านสามารถทำได้เลยในเรื่องการจัดซื้อ โอเคนะครับ